ลูกค้าวันนี้เหมือนจะน้อยปกติเลยว่ะแกว่าไหม
เออ ฉันก็ว่าเศรษฐกิจสมัยเนี้ยมันก็เงี้ยแหละว่ะทำใจหน่อยลำบากหน่อยละกันเรา
เออ เออลูกพีชรับ
ก็รับเหมือนเดิมเหมือนที่พวกฉันเคยสั่งนั่นแหละ อืม ที่สุด
แหม อารมณ์ดีเชียวนะ ทำอะไรมาปะเนี่ย
จะไม่ให้ลมณ์ดีได้ไง ลูกพีชมาหาทั้งทีนะเว้ย
หรอ
เร็วเขาดิแกเดี๋ยวลูกพีชคอยนาน
เออ รู้ละ คนกำลังรีบอยู่ ไม่เห็นเนาะ
ขอแก้ว
เอาปะเสร็จแล้ว
มาแล้วครับกาแฟร้อนๆใส่น้ำตาลสองช้อนอย่างที่ลูกพีชชอบเลย จะรับอะไรเพิ่มอีกดีไหมครับ
ไม่ล่ะ ไปไหนก็ไปเถอะ อ่ะ ไปไหนก็ไปสิมายืนบังลมอยู่ได้ร้อนนะเนี่ย
นี่แก ไม่คิดจะชอบนายนั่นบ้างหน่อยหรือไง มันชอบแกมาตั้งนานแล้วนะ แล้วก็ชอบมากซะด้วย
ไม่อ่ะ ฉันว่าหน้าตาก็งั้นๆนะไม่เห็นจะมีอะไรโดดเด่นตรงไหนเลย น่าเบื่อจะตาย
ก็ทำไงได้ล่ะเนาะ เพื่อนฉันเป็นเกิดมาสวยเองนี่นา
เร็วเขาดิ
ถึงจะน้อยกว่าฉันก็ตามนะแก
ก็โง่เองอะนะก็ช่วยไม่ได้อะ
น้องคะ เช็คบิลค่ะ
อ่าครับ
อาค่ากาแฟ
ครับไม่ต้องครับ เดี๋ยวจัดการให้เองนะ
ตามใจเธอแล้วกัน ป้าไปเถอะ
เฮ้ยลมเดี๋ยวกาแฟโต๊ะลูกพีชอะ หักค่าจ้างเลยนะ รับเลยดีครับวันนี้
เอาเป็นกาแฟกับโกโก้อย่างละแก้วมา
กาแฟกับโกโก้ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ กาแฟโกโก้ร้อนอย่างแก้ว
ต่อ ต่อคะต่อ
อะไรน้ำตาล มีอะไร
ก็วันเนี้ยมีหนังเข้าใหม่อะน้ำตาลอยากไปดูหนังอะต่อพาน้ำตาลไปดูนะ
ไม่รู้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  ดูก่อนว่าว่างหรือเปล่า
มาแล้วครับ นะครับ
ไว้นี่นี่
ต่อเดี๋ยวน้ำตาลขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
รีบไปเลยนะ น้อง
ครับพี่ครับ
น้องเห็นผู้หญิงโต๊ะข้างหน้าหรือเปล่า อยากได้ตังค์พันก็ ขอเบอร์พี่หน่อย
เฮ้ย เอ่อขอโทษนะครับ
คะ
ผู้ชายคนนั้นนะให้มาขอเบอร์คุณนะครับ ได้ไหม
ศูนย์
ครับ
แปด ห้า สามค่ะ
สามโอเคครับ มาครับพี่ ครับ
สวัสดีครับ ชื่อต่อนะครับ
หน้าตาก็ไม่ดีเจ้าชู้อีกต่างหาก
โลกไม่
เรื่องอะไรเหรอคะฉันไม่รู้เรื่องเลย
อ้าว ก็คุณนะรู้จักชื่อผม ผมยังไม่รู้จักชื่อคุณเลยนะ
อ๋อใช่ค่ะ
เชอรี่ชื่อน่ารัก น่ารักจังเลยนะครับ ผมอะ มีเรื่องจะบอกคุณนะ
คะ
ผม ชอบ
เข้าเราได้ไงอ่ะเพิ่งเจอกันครั้งแรกเอง
ผมอะ
อะไร
เห็นคุณตั้งแต่เข้ามาตั้งร้านแล้วนะ เวลาคุณยิ้มอะ
หน้าตาก็ไม่
น่ารักมากเลย
เจ้าชู้อีก
จีบเราอ่ะแฟนไม่ว่าหรอยายยังเห็นนั่งอยู่ด้วยกันอยู่เลย
แฟนเฟิร์นที่ไหนกัน เพื่อนน่ะติดรถมาด้วย ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณจับที่หัวใจผมดูสิ ผมอะมีเบอร์คุณแล้วนะ ให้ผมจะโทรหาคุณละกัน
ค่ะ
ครับ
เป็นไรเนี่ยน้ำตาล
อ๋อเจ็ดสิบบาทพอดีครับ
ทำหน้าตาอย่างเงี้ยไม่พอใจหรือไง
ต่อกับ
อะไรเนี่ย เรื่องแค่นี้ไม่เข้าใจหรือไง ก็เราอะตกลงกันไว้แล้วไง มันเป็นธรรมชาติของผู้ชาย แล้วต่ออะ ก็ไม่ชอบให้ใครมาทำหน้าตาอย่างนี้กับต่อด้วย
ตาลขอโทษ น้ำตาลจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
โอ้เบื่อเบื่อเบื่อ กลับแล้ว น้องเก็บตังค์ ก็รู้แล้ว พ่อครับ ทำอะไรอยู่ครับพ่อ
อ๋อพ่อกำลังดูหุ้นบริษัท กำลังไปได้ดีเลย ไม่แสดงเลยพ่อให้ทุ่มเทกับงานที่บริษัทเงินทองก็เลยมามาให้แกใช้ทุกวันเนี่ย
เออพ่อครับคือวันนี้
โหลว่าไงวิทูล อ๋อตอนนี้ธุรกิจฉันไปได้สวยเลยทีเดียว อะไรนะจริงสิ ที่ท่านประธานาธิบดีโบยาร่า จะเข้ามาปรึกษาแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจประเทศงั้นเลยได้เลยฉันรีบไป ต่อ
ครับพ่อ
เดี๋ยวพ่อต้องไปก่อนนะลูก
ครับ
ไปเล็ดไปเล็ด เดี๋ยวเอาเสื้อมาให้ด้วย
แม่ครับ
อะไรคะคุณลูก
วันนี้ต่อดีใจจังเลยวันนี้อยู่บ้านด้วย
เหรอจ๊ะ แม่ว่างๆก็เลยมานั่งขัดแม่ละจ้า
คือคุณแม่ครับวันนี้ วันอะไรคุณแม่จำได้หรือเปล่า
อืม
วันอะไรครับ
อ๋อแม่นึกออกแล้ววันนี้เป็นวันพิเศษมากๆเลยนะคะคุณลูก
อะไรนะครับ
วันนี้เป็นวันครบรอบ ยี่สิบ ปีสมาคมเครื่องเพชรแห่งประเทศไทย ตายละแม่เกือบลืมเลยนะคะคุณลูก คุณลูกของแม่เนี่ยความจำเลิศมากๆเลยนะคะ รักที่สุด ต่อ ตัวไปแต่งตัวก่อนนะคะเดี๋ยวจะสู้คุณหญิงศรีสมรชีไม่ได้เดี๋ยวนี้ชีแกแต่งตัวแรงมากเลยนะคะ ไปก่อนนะคะคุณลูก
ครับ
นางกฐินไปช่วยฉันแต่ง รีบค่ะ ขอไปด้วยได้ไหมคะ อยากอยากไป